คำสอนคุณครูไม่ใหญ่ สั่งสมธาตุบริสุทธิ์ในตัวเรา ต้องรักษาใจใสๆนะ เลื่อนความขุ่นมัวออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเลย ให้เหลือแต่ธาตุที่บริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวของเรา ในใจเราก็มีแต่ธาตุบริสุทธิ์ ในกายของเราก็มีแต่ธาตุบริสุทธิ์ทุกอนูกล้ามเนื้อเลยนะ แล้วก็สิ่งแวดล้อม ตั้งแต่ผิวกายเราออกไปก็มีแต่ธาตุบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้น เมื่อธาตุบริสุทธิ์ทั้งหลายมารวมกัน จะเกิดมวลแห่งอานุภาพ ที่จะทำให้เกิดสิ่งอัศจรรย์ขึ้นกับชีวิตของเราและโลกใบนี้ด้วย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อย่าลืมสั่งสมธาตุบริสุทธิ์กันให้เยอะๆ ความขุ่นมัวไม่เอานะ เราทิ้งไปก่อน ใช้วิธีสั่งหมองก่อน เหมือนเราสั่งน้ำมูกทิ้งไปอย่างนั้นนะ พอมันเริ่มจะจุกจิกใจก็รีบสั่งหมองเลย ใจเราจะได้เหลือแต่ธาตุที่บริสุทธิ์ เพราะใจเราเข้ามาได้ทีละอย่าง ถ้าบุญเข้า บาปไม่เข้า ถ้าบาปเข้า บุญไม่เข้า ถ้าใจใสความหมองไม่เข้า ถ้าใจหมองความใสไม่เข้า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาแต่สิ่งดีๆ บรรจุให้เต็มในตัวเรา ให้โอกาสโลก ขันธโลก สัตวโลก ใสสะอาดบริสุทธิ์ สัตวโลกได้แก่จิตใจ ขันธโลกคือขันธ์ห้าร่างกายของเรา และโอกาสโลกคือสิ่งแวดล้อม ตั้งแต่ผิวกายเราออกไปถึงแสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาลโน่น ให้บริสุทธิ์เลย